ระหว่างที่รอ อะไรนะครับในการซ่อม ซ่อมโช้ค Ohlins นะครับของ Versys ก็ เราก็จะมาทำ โช้คโช้คหน้า นะครับโช้คหน้าของ Ducati Scrambler นะครับแปดศูนย์สาม ก็เป็นรถที่ขายขายดีนะครับขายดีมากๆรุ่นหนึ่งของของของ Ducati นะครับ เพราะว่า Monster มันมันเปลี่ยนรุ่นไปใช่ไหมก็อาจจะไม่ค่อยโดนใจวัยรุ่นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นรถที่ดีนะครับเครื่อง L-Twin เนี่ยขี่สนุก อันนี้มาซ่อมด้วยอาการรั่วซึมนะครับอันนี้ไม่ใช่รั่วธรรมดานะครับรั่วช่ำๆเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำการรื้อนะครับถอดชิ้นส่วนล้างทำความสะอาดทุกชิ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลครบสี่ชิ้นนะครับ เปลี่ยนน้ำมันใหม่หมดนะครับ ไม่มีการแบบเปลี่ยนแบบ ครึ่งๆค่อนๆนะครับ ทุกอย่างต้องต้องใหม่นะครับเพราะอายุมันก็จะนับหนึ่งเลยนะครับ setting เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะขี่รถได้นิ่งขึ้น หนึบขึ้นนะครับไม่สั่นมากจนตีมือชานะครับคนที่มาทำ Scrambler มาทำหลายๆคนก็ติดอกติดใจกันไป นะครับที่ร้านก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ ของ Motorex นะฮะ ของ Motorex นะครับหรือว่า Ohlins นะครับก็ต้องดู ดูสไตล์การขับขี่ดูโจทย์ที่ลูกค้าให้ให้ผมมาว่าว่าเขาต้องการแบบไหนนะครับ สนใจก็แวะมานะครับเดี๋ยวลงลงมือทำงานกัน อันนี้ก็เป็นซีลซีลโช้ค นะครับของ Scrambler นะครับ นี่ก็เปลี่ยนครบทุกชิ้นนะครับนี่ก็คือ ต้นเหตุนะครับที่ทำให้โช้คมันรั่วคือ ซีลโช้คตัว ตัว dust seal กันฝุ่นใช่ไหมมันแตกลายงาใช่ไหมฮะ พอมันแตกลายงาปุ๊บเนี่ยมันก็จะ กันฝุ่นไม่ได้ละฝุ่นก็จะเข้าไปนะฮะก็จะไปทำให้ตัว oil seal เนี่ย มัน ชำรุดเสียหายนะฮะแล้วก็โช้คก็จะรั่วซึมในที่สุด นะครับ